อ่า กินด้วยกันลูกกินด้วยกัน ไม่ต้องฮบกัน แบ่งกันกิน มีเท่าไหร่ก็แบ่งกัน มีมากมีน้อยก็แบ่งกัน ห้ามลบราฆ่าฟันกัน ห้ามลุกลานกัน เกิดเป็นไก่ด้วยกันลุกลานกันทำไม ใส่เงินใส่ทอง หันเอ็กอะไรเอ็ก เว้ยตัวนี้ โอ้ไอออกเลย แสดงว่าถึงความเย็น ฮะ ไอออกปากเลย อันนั้นอันนั้นใส่เงิน อันนี้จะต้ม ต้มจับฝูงนั่นนี่ ฮะ จับฝูงนั่นนี่ หันนี่ลูก หันแล้ว